สองผัวเมียเมืองสุพรรณยกมือไหว้ขอโทษยอมรับแล้วว่าท้องทิพย์จริงจากกรณีที่สามีภรรยาในจังหวัดสุพรรณบุรีได้แจ้งว่าศพของลูกชายได้หายไปจากโลงเหลือเพียงแต่เสื้อผ้าก่อนจะทำการร้องเรียนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชให้ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อมาทั้งคู่ได้ไปตรวจร่างกายโดยมีหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยเป็นคนพาไปตรวจที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโดยแพทย์ได้แจ้งชัดเจนว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ตั้งครรภ์เนื่องจากไม่มีฝีเย็บที่ช่องคลอดมดลูกมีขนาดปกติ DNA ของน้ำนมและเลือดก็ไม่ตรงกันนอกจากนี้ทางโรงพยาบาลบางปลาม้าซึ่งเป็นโรงพยาบาลต้นทางและโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลปลายทางก็นำหลักฐานเป็นเอกสารและวงจรปิดมาแสดงอย่างชัดเจนว่าฝ่ายหญิงไม่มีการตั้งครรภ์ไม่มีการทำคลอดหรือส่งตัวมารับศพตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังคงยืนยันว่าตั้งครรภ์จริงไม่ได้มโนไม่ได้ท้องทิพย์ตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้นโดยล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั้งคู่ได้ยอมรับแล้วว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงโดยนายเกรียงไกรพ่อของเด็กได้ออกมาขอโทษต่อสังคมและยกมือไหว้พร้อมกับภรรยาและกล่าวว่าขอโทษทุกคนที่ทำอะไรลงไปโดยไม่ทันได้ยั้งคิดเพราะเรื่องนี้มันมีอะไรที่ลึกซึ้งที่ไม่เคยรู้มาก่อนจึงทำให้เกิดความผิดพลาดไปส่วนรายละเอียดขอไปแถลงในวันจันทร์นี้ต้องขอโทษสื่อทุกสื่อที่ต้องให้มาตามข่าวเรื่องของผมกับภรรยาและที่ออกมาพูดในวันนี้เพราะได้นั่งคุยกันแล้วเอาเรื่องจริงมาพูดกันผมก็เลยได้รู้ความจริงก็เดี๋ยวรอไปแถลงนะครับในขณะที่นางสาวกรกนกนั่งร้องไห้แต่ยังไม่ขอพูดอะไรขอไปรอพูดทีเดียวในวันจันทร์ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเลยส่วนนายนิทัศน์สจ.ในพื้นที่และเป็นผู้ประสานกับนายจ้างของพ่อเด็กได้รับการติดต่อมากล่าวว่าน้องเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสรุปสั้นๆคือเป็นเรื่องของความรักที่น้องเตยมีต่อน้องนัทซึ่งน้องเตยก็พยายามปกปิดข้อมูลน้องนัทก็เลยไม่รู้เรื่องมารู้อีกทีก็วันที่เกิดเรื่องนัทก็เลยมีความเสียใจและจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปขอโทษต่อโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้สื่อข่าวและบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ให้ข้อมูลบิดเบือนไปทั้งหมดโดยน้องได้มาปรึกษาผ่านทางนายจ้างและนายจ้างก็ประสานมาช่วยประสานผู้ใหญ่ต่อให้โดยน้องทั้งสองคนก็พร้อมจะให้ข้อมูลในวันจันทร์นี้วันที่ 24 พฤษภาคม 64 เพราะช่วงนี้น้องยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ยังตั้งตัวไม่ทันทั้งในโซเชียลที่รุมกันมาวันนี้น้องอยากขอโทษต่อสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ